นี่ครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ไว้ละอ่อนนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องป้านางนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ สวัสดี เอฟ ซี นะครับที่สั่งเสื้อ นะครับก็เลยมาเอาเอาเสื้ออะไรนะครับผมเนาะ มาซื้อเสื้อกัน อืม นี่แน่นอนจริงครับผม
อยู่ไกลอยู่ไกลปันใดก็มาวะ
อยู่หมองไหนสวัสดีครับเห็นอยู่ไกลแห้ง ศรีราช ร้อยเอ็ดเลยเหรอเนี่ยนี่มาร้อยเอ็ด มาเสื้อโดยเฉพาะ โอ้แน่นอนกันจริง แล้วก็กลับนู่นแล้ว โอ้โห โอ้ยขอบคุณมากครับผมโอ้แน่นอนกันจริง เอฟ ซี ไว้ละอ่อน มาจากศรีราชร้อยเอ็ด สุดยอด <laughs> ศรีราชมันอำเภออะไรครับผมสตึกเหรออ๋ออำเภอศรีราชใกล้สตึกเหรอ ศรีอ๋อศรีสะเกษ อืมแถวราศีเหรอ อ๋อ นึกว่าร้อยเอ็ด เรียบร้อยนะครับสเตนเลส เอ้า ด้านนี้เป็นไงครับตัวบนด้านนี้ ไม่พอเหรอ เลสไม่พอเหรอ นี่เห็น อ่ะ
ใช่เขาจะไปทำมาใหม่
อ๋อขาดไปอันนะ
เข้ากับตัวบ้านเลย
สวยเลย สวยสวย มันดูหรูหราขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม งานสเตนเลส ราวบันได ระเบียง บังตา จบ นี่ครับผม ฟาสมาแล้วนะครับ ทรานส์ฟอร์เมอร์ จะมาก๊อป แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ใช่ไหม <laughs> แต่ที่แน่ๆคือมาเทปูนใช่ไหม <laughs> คำๆนะครับผมนี่รถปูนนะครับมาเรียบร้อยแล้ว อืมนี่ แล้วก็เจ๊สุดสวยเป็นคนไปต้อนรับ นะครับผมนี่ครับหัวหน้างานแน่นอนจริง นี่แหละครับที่ลูกน้องรักนักรักหน้าบ่อยเลยครับผม อย่างนี้นี่เอง นี่ อย่างนี้นี่เอง
พอซ้ำใดกับซ้ำนั่นเดี๋ยววันนี้ว่าให้ที่มัน
นะครับนี่ก็จะเริ่มนะครับเสากำแพง มาแล้ว หลังจากที่รอคอย นี่ กระชับซับไว นะครับแน่นอนจริงๆ นี่ครับทีมงานของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมเนาะ แล้วก็ คุมงานโดยเจ๊จำปีนะครับผมเนาะ จุดนี้เป็นจุดของเจ๊จำปีนะครับผมนะ แน่นอนครับ แล้วลูกปีก็อยู่แต่หน้างานครับแน่นอนไม่ว่วงช่วยเลยครับ เพราะว่าช่วยตลอดครับ นู่น นี่นะครับ อืม
โอ้มันพักคันยังอยู่
ไม่กลัวดำไม่กลัวแดดไม่กลัวอะไรต่างสิ้นครับช่วยตลอดนี่ครับ
ก็เอารถออกก่อนว่าไงเอารถพี่นวลออกให้พี่ก่อนบอกคุณไทยโตอยู่ห่าง ต่อเขาไม่ใส่หมด
กุญแจไม่อยู่ในรถเหรอ
ไปเอิญเบาต่อมา
นี่ครับผม
คันขับเป็นนี่ขับเองเลยไอ้บอกว่าก็นี่ดิ
กลับเองเลย
ขับเองไม่ได้กลัวรถเข้าพัง
อ้าว เจ๊อย่างนี้นี่แหละ
มาคุมงานเองค่ะกลัวไม่ถูกใจ เอฟ ซี ค่ะ
อ๋อ
ไม่คุมงานไม่ได้
ไม่ถูกใจ
เดี๋ยว
เอฟ ซี ไม่เป็นไรให้ถูกใจยูทูบเบอร์แล้วกัน
โอเคค่ะ <laughs> อันนี้ถูกใจยูซูเปอร์ใช่ไหม
ใช่
โอเคมากเลย
<laughs> น่ารักจริงเจจำปีเรา <laughs>
คนตรวจงานก็หลาย คนด่าน้องก็หลายมีบอมีคนด่าบอ
บอบอ
มีบ้าง
มีแต่คนก็บอกว่าให้เจ๊จำปีเปิดช่องเขาจะไปติดตาม
ว่า โอ้ย
จริง
เขารักเขารักเจ๊จำปีขนาดนั้นเชียว
ใช่เขาชอบ
โอ้ยตาย
หลายคอมเมนต์เลยผมบอกให้
เฮีย ลูกน้องเฮียนี่คนรักทั้งโลกเลยไหนในสี่วันเนี้ย
อ่า
มาเปิดช่องอย่างแล้วเห็นงานแหละข้าวเดียวแล้วกันที
เปิดเปิดช่องไม่ได้ค่ะ
<laughs>
ถ้าเปิดช่องแล้วไม่ได้มาทำงานให้เจ้านายเจ้านายจะด่า
นี่นี่ดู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 เจ้านายครับผม
อันนี้เจ้านายใหญ่หนูค่ะผู้กำกับ
<laughs> เจ้านาย มีเจ้านายใหญ่อ่า
สั่งไปไหนต้องไปตามคำสั่งค่ะ
อ่าใช่ ดูแน่นอนกันจริงครับผม
จัดไปเรื่อยไอ้สัมภาษณ์ข้างในออกรถใหม่ป้ายแดง
อ่ะ
เห็นรถป้ายแดงยังจะปีเห็นไหม
น้องออกรถใหม่ป้ายแดงนะคะ
ออกรถใหม่ป้ายแดงสองคัน
นู่นลุงคนไปข้างหลังแล้วป้ายแดง
ไปดูข้างหลังไปจอดอยู่ข้างหลังไปดู
ใครออก
ใช่
เออไปดูไปดู
เอามาแล้ว
ออกรถป้ายแดงเพื่อมาทำรั้วโดยตรง
เออเพื่อทำงานที่เราจะพ
ไหน
บ
โอ้ยไหนโอ้ยไปชมไปชมรถป้ายแดงเจ๊จำปีหน่อยครับผม
พาไปชมรถป้ายแดง
ไม่ไม่รู้เนี่ย
อีหยังโดรถป้ายแดงเข้าเจ้าว่าขึ้นไปอยู่หลังบ้านนั่งอยู่นี่
อ๋ อ
ทำรั้วน้องแต่ละครั้งต้องออกรถต้องมีการลงทุนค่ะ
จังโด
โอ
เจ้าของศรีสะเกษสร้างบ้านตัวจริงค่ะ
้ งานใหญ่แบบนี้แสดงว่าต้องออกมาหลายคัน
โอ้หลายคันค่ะวันนี้ไปดาวมาสองแสนห้า
โอ้โห
โอ้ป้ายแดงจริงๆป้ายป้ายแดงเอารถป้ายแดงไปโชว์เด็กๆ
แต่ละคันเหรอ อันนี้มันไม่ใช่ป้ายแดง อันนี้แดงทั้งคัน
แดงทั้งคันเลยล่ะนุ่น
ป้ายแดงนะคะเด็กๆแต่คนนี้ป้ายดำนะคะ
อ๋อเหรอ
คนนี้มีแต่ป้ายดำ
โอ้
เอ
ค่ะ
ป้ายดำป้ายดำนะ
อ
อืม
อ๋อออกไปแดงมาขนปูนโอ
โอ้ย ออกโอ
อันนี้อันนี้รถป้าย้
ย
ย
แดงค่ะรถป้ายแดงนะคะ
มันแดงทั้งคันเลย
ป้ายแดงจ้าป้ายแด้งนะคะ
โอ ยแน่นอนจริง
โอเคไหมคะ
นี่ครับผม
เร็วไหม
ถ่ายคู่รถหน่อยครับผม
โอเคค่ะขึ้นรถนะคะ
ถ่ายคู่รถหน่อย โอ้ยสวยครับผมแหมออกมากี่คันครับ
ออกมาสองคันค่ะ
โอ้โหสองคันนี่
คันละสองแสนห้าค่ะ
เบอร์
ดาวนะเฉพาะดาว
อุ้ยเงินสดค่ะ
โอ้ซื้อสดเลยแน่นอนจริง
รุ่นบริษัทศรีสะเกษสร้างบ้านต้องซื้อเงินสดค่ะ
เราต้องเงินสดอย่างเดียวแน่นอนจริงครับผม
จ้า
ไอ้ดูที่เด็กสิ
ของจริงนะคะ
โอ้ยของจริงครับไม่จกตาสองคันครับผมแดงล้วนๆ
แต่คนนี้ดำล้วนๆ
เออ
โอ้แน่นอนจริง
แน่นอนแน่นอน
โอ้ยเราก็เดินมาถ่ายกันเนาะ
เอารถไปแดงจริงออกใหม่ด้วย
<laughs> แดงทั้งคันเลย
แดงทั้งคันเลยทีเดียวครับ ไปแล้วครับพี่น้องรถของจะปูนไปแล้ว
นี่ครับผม
เทแล้วนะครับ ตมของ กำแพง กำแพงของราชการครับเทแล้ว
นี่มาแล้ว
ไอ้ดูเลย
นี่ครับผมรถป้ายแดงสองคันนี้นะครับ จะออกมาเฉพาะงานนี้จริงๆครับผมเพราะว่าจะไล่เทจากด้านหลังก่อนนะครับ มันก็เลยต้องใช้รถกระบะนะครับผมก็รถใหญ่เข้าไม่ถึงเนาะ อืม
เพราะเราต้องเทใส่รถ
ก็จะไปไล่จากเสาด้านในก่อนนะครับผมเนาะ เสาด้านในนะครับแถวห้องน้ำก่อน นะครับที่ว่าเข้าแบบไม้ไว้แล้วนะครับผมเนาะ ไล่จากในออกมานอกนะครับผมนะ ก็อย่างเจ๊บอกครับก็เลยไปถอยรถป้ายแดงมาสองคันนะครับผมนะ อืม นี่
เอาไปเอาไม้มาอีกลูก เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งวิธีเฮ็ด
อืม อืม อ่ะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านนะครับฝากติดตามช่องโรงเรียนทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ แล้วก็ ป้านาง เรียบร้อยแล้วครับโรงเรียนบอกจองตัวเองไปแล้วตัวตีนะครับ เอฟ ซี <laughs> ติดปากครับ อันนี้จองป้านางนะครับฝากติดตามจองป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งลุงเดียและก็ป้าวันนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะบ่าวโทนทองพูนแม่น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านี่อัปเดตนะครับ เทเสา กำแพงนะครับผมหน้าไล่จากด้านในก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม